และตอนนี้เราอยู่กับคนที่เป็นทั้งผู้จัดการร้านและเป็นบาร์เทนเดอร์ของที่วาบิซาบิแห่งนี้ด้วย สวัสดีครับพี่ช้างครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ช้างสบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
จริงๆผมกับพี่ช้างนี่แกเราเคยเจอกันมาก่อนนะฮะก็แต่นี่เป็นครั้งแรกของชาลี
ใช่
ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
เออใช่ <laughs> วันนี้เราจะมีอะไรดื่มบ้างครับเนี่ย
ก็วันนี้จะมี สอง ตัวนะครับ ตัวแรกที่ผมจะทำให้ได้ลิ้มลองกันก็จะชื่อว่าไทยชื่นใจนะครับ
ไทยชื่นใจ
ครับผมลักษณะอ่า ingredient ตัวหลักก็แน่นอนจะเป็นแม่โขง
แม่โขงไทยรัม
นะครับนะครับ
The Spirit of Thailand นั่นเอง
นะครับครับจะเป็นสปิริตไทยรัมแล้วก็จะมีในส่วนของ ingredient เนี่ยก็จะมีในส่วนของแตงโม
แตงโมครับผม
นะครับมาผสมผสานแล้วก็จะมีใบมิ้นท์ให้มันได้กลิ่นของความสดชื่น
อ่า
นะครับตัวนี้ก็คือพอดื่มเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นรัมเนี่ยพอดื่มเข้าไปมันจะเมาไหมมันจะอะไรครับเมามีส่วนบ้างครับแต่ว่ามันจะมีส่วน
ครับ
flavor ของความเป็นแตงโม มีความเป็นเมลอนแล้วก็มีความเป็นใบมิ้นท์ผสมผสานแล้วมันจะรู้สึกชื่นใจดื่มแล้วสบายๆครับไม่รุนแรงมาก
อืม อ่า แล้วมันเป็นค็อกเทลอะเนาะมันก็ต้องแบบยังไงก็ต้องมีอ่าส่วนผสมของแอลกอฮอล์เป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับผม
นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มกันเลยไหมฮะ
เริ่มเลยครับพี่ช้าง
ได้ครับผม
ได้ครับได้ครับในขั้นแรกนะเราก็นะครับจะนำแตงโมที่เราได้เตรียมไว้นะฮะ
เรามีวิธีการเลือกแตงโมไหมครับว่าแบบเราควรจะใช้แบบประมาณไหนยังไงบ้าง
แตงโมที่นี่จะใช้ประจำก็คือแตงโมสดใหม่นะครับแล้วก็อาจจะมีการ test รสชาตินิดนึงคือไม่ให้ไม่ให้ออกเก่าเกินไปหรือไม่ให้ออกดิบจนเกินไปประมาณพอดีพอดีนะฮะแน่นอนที่สุดครับก็มีแม่โขงนะครับ
อ่าฮะ อ่า อ่าตอนนี้มีอเมริโต้ไปแล้ว
นะครับแล้ว ครับแล้ววัตถุดิบตัวต่อไปก็คือจะเป็นน้ำมะนาว
ครับผม
น้ำน้ำมะนาวเป็นอันนี้มันเป็นคั้นสดเลยนะครับทุกอย่างนี่เป็น refreshing หมด
อ่า
ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็อันนี้ก็คือดื่มได้เลยครับเดี๋ยวลอง
ครับผม ไทยชื่นใจ แล้วผมชอบสีแดงนี้นะ สีแดงนี้มันคือมันเป็นสีแดงที่แบบสีแดงธรรมชาติอ่ะบางทีมันไม่ใช่เหมือนแบบสีแดงของ
อืม เกรนาดีน
เกรนาดีนที่มันที่มันจะดูแบบแดงแดง
ใช่ใช่
คือที่นี่จริงๆ ถ้าเกิดเราทำค็อกเทลสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยในส่วนของไซรัปที่เป็นไซรัปสังเคราะห์เราจะใช้ค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยคือคือหลักการทำของญี่ปุ่นนี่คือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาเป็นส่วนผสมดั้งเดิมให้ได้มากที่สุด
ครับ
อืม
ใช่ครับ
คือชื่ออะมันมันสื่อถึง drink ตัวนี้มาก ไทยชื่นใจ
ครับ
ดื่มแล้วชื่นใจ น้ำแตงโม
อร่อยนะมันต้องคิดมากก็คือมันอร่อยอะ
เออ ใช่ คือคือมันมันมีความเป็นแตงโมที่
ที่จริงๆ แล้วตัวนี้มันจะมีความเป็น combine จริงๆมันจะมีการมันเป็น combination ของ สาม อย่างก็คือการวิธีการทำแบบ muddling
ครับ
นะครับก็คืออันนี้มันจะเป็นการทำในสไตล์ลาติน
ครับ
นะครับแล้วเราก็ใช้เหล้าแม่โขงซึ่งเป็นเหล้ารัมสปิริตของไทยแล้วก็ใช้แตงโมที่เป็นของไทยเหมือนกัน
ครับ
อืม
ใบนี้ก็เป็นตัวนี้จะสื่อความเป็นไทย
อ่าฮะ
นะครับซึ่งมันจะให้ตัวนี้ดื่มตัวนี้จะเป็นเครื่องดื่มที่ลักษณะ refreshing อย่างเช่น
อืม
มาดื่มค็อกเทลเป็นแก้วแรกตัวนี้
ครับ
อ่าฮะ
จะเป็นแก้วที่ค่อนข้างจะเหมาะมาก
อืมจริงครับ
หรือว่าทำงานมาเหนื่อยๆในแต่ละวัน คือจริงๆค็อกเทลตัวนี้จะดื่มได้ทั้งกลางวัน แล้วก็หัวค่ำกลางคืนก็ดื่มได้
ครับ
อืม
มากันถึงแก้วต่อไปครับพี่ช้าง
แก้วต่อไปอันนี้ผมตั้งชื่อนะครับว่าไทยกำปาย
ไทย
ไทยกำไป
กำไป
กำปายนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ตั้งชื่อนี้เพราะตัวนี้จะมีเป็นในส่วนของวัตถุดิบที่มีส่วนผสมของที่เป็นวัตถุดิบที่มาจากญี่ปุ่น
อือหือ
นะครับแน่นอนก็คือหลักๆก็คือเราจะใช้แม่โขง
อืม
ครับผม
ครับผม
นะครับเป็นตัวหลักเหมือนเดิม
ฮะ
นะครับ แต่ตัวชูโรงตัวนี้จะเป็นส้มยูสุ
ส้มยูสุ
ครับเป็นส้มยูสุแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะมีให้เปรียบเทียบนะครับอันนี้จะเป็นน้ำส้ม
ครับ
ครับ
ยูสุนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของน้ำมะนาวผลแล้วจะมีกลิ่นที่หอม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าดูจริงๆจะคล้ายๆกับกลิ่นเกรปฟรุต
อ่า
อาจจะมีความใกล้เคียงกับกลิ่นเกรปฟรุตของของของทางยุโรปนะครับใช่ทีนี้
อืม ครับ อ่าจะจะไม่ขมเท่า
ฮะ
นะครับตัวนี้นะครับเราก็จะใช้เฉกที่เป็นเฉกของแม่โขง
ครับผม
นะครับ ในอันดับแรกนะครับเราก็จะใส่นะครับในส่วนของเหล้า
ครับ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นค็อกเทลที่รสชาติถ้าพูดตรงๆจะออกเข้มข้นขึ้นกว่าตัวแรก
ครับ
อืม
นะครับเหมาะสำหรับจะดื่มเป็นค็อกเทลในสักประมาณสักดื่มมาสักระยะหนึ่งละหนึ่งแก้วสองแก้วละ
อ่าฮะ
อืม
นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้รสชาติจะออกเข้มข้น นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นค็อกเทลที่จริงๆเวลาทางเราเสิร์ฟลูกค้าตัวนี้ผมจะไม่ใช้หลอดนะ
อืม
อืม
ครับจะให้ลูกค้าขอหลอดที่ร้านแต่สาเหตุว่าทำไมถ้าลองลองยกดื่มดูในในสิ่งแรกที่เราจะได้รับคือความเป็น smooth คือความกลิ่นของส้ม
ครับ
นะครับเราพอดื่มไปเราก็ได้รสชาติตามไป
อืม
อืม
คือค็อกเทลทุกตัวเนี่ยผมอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ค็อกเทลที่ต้องแม้แต่ใส่แก้วก็ไม่ใช่ค็อกเทลที่ต้องต้องใส่หลอดเสมอไปเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวบาร์เทนเดอร์หรือ mixologist อยากจะสื่อสารอะไรให้กับลูกค้า
ใช่
ครับผม
ลองดูครับผม
ขอบคุณครับอาชาลี
ตัวนี้รสชาติ
มาครับ
ลองเลย
จะเข้มข้นจะเปรี้ยวขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ในความเปรี้ยวมันจะมีความหอมเข้ามาด้วย
นะฮะ อะฮะ
ตัวนี้
บิ bitterness อยู่อยู่ที่ที่โคนลิ้นอยู่นิดหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
เพื่อแบบเหมือนไม่ให้มันเลี่ยนเกินไป
อืมแต่มันมี layer ที่ดีนะ
แล้วรวม ใช่ด้วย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 เวลาที่ดื่มไปเนี่ย
อืม ใช่ถึงแม้ ingredient จะน้อยมากแต่มันรู้สึกว่ามันมีแบบรสชาติหลาย
อืม
ผมจะแจ้งนิดนึงคือการทำค็อกเทลถ้าเป็นการค็อกเทลสไตล์ญี่ปุ่นนะครับลักษณะคนญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้
อืม
ingredient ค่อนข้างน้อยมากไม่เกินสามอย่างถึงสี่อย่างแต่
ใช่ ใช่
ครับ
ว่าการทำ ingredient ในสไตล์ญี่ปุ่นจะเน้นวัตถุดิบสด
ใช่
อะฮะ
นะครับบางทีที่ทำมาอาจจะมีกีวีอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่คือจะเน้นวัตถุดิบที่ค่อนข้างน้อยและเหล้าจะไม่เยอะ
อืม
ครับ
จะค่อนข้างจะแตกต่างจากฝั่งยุโรป
อะฮะ
นะครับจากฝั่งยุโรปแล้วถ้าเกิดมาทางค็อกเทลมาทางสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกับทางที่เราเหมือนกับถ้าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราจะเห็นมันขึ้นอยู่สไตล์ชูไฮ
อะฮะ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นอมเปรี้ยวจะจะเป็นอมเปรี้ยวนำแล้วก็จะมีกลิ่นเลมอนติดขึ้นมานิดๆก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะ
ครับ
มาก
ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นค็อกเทลที่เหมาะสำหรับดื่มเป็นแก้วที่สองแก้วที่สามเพราะว่า
อืม
อะฮะ
คือดีกรีของตัวเหล้าจะมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าคือจริงๆถามว่าทำไมต้องใส่มากขึ้นเพราะว่าจะให้เพื่อให้ balance กับตัวส้ม